สวัสดีครับ ผมปอนจาก Pound Review นะครับ วันนี้จะมารีวิว แผ่นไม้ที่ทำชั้นที่เป็นสำหรับชั้นวางของนะครับ เป็นชั้นวางของติดผนังจาก IKEA นะครับ ตัวนี้ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้ ก็จาก IKEA ขนาดก็ประมาณ ยี่สิบ เซน กว้าง ยี่สิบ นะครับ สูงยาว แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวเกะให้ดูข้างในเลยนะครับ ค่อยๆกรีดนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนไม้อยู่ข้างใน เขาแพ็คมาดีครับตัวนี้ นี่ครับ เป็น เป็นลายไม้นะครับ เป็นเหมือนไม้สนนะครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีลบมุมมาด้วยหน่อยหนึ่ง ก็จะมีคู่มือด้วยครับ ประมาณนี้ครับ แต่คู่มือไม่ได้ดูอยู่แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยววัดขนาดดูนะครับ ขนาดจริงๆมันได้ตามที่บอกหรือเปล่า อ่า ไม่ถึง แปดสิบ ดีด้วยครับ ประมาณ เจ็ดสิบเก้า ครึ่งครับ แล้วก็กว้าง ยี่สิบ พอดีเป๊ะ แล้วก็หนานะครับ หนาประมาณ สอง เซน สองจุดสาม เซนนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ มันใช้คู่กับตัวนี้นะครับ ขาตั้งจาก IKEA นะครับ ตัวนี้ชิ้นละ แปดสิบห้า บาท สองชิ้นก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แผ่นเดียว ครับ ตัวนี้ติดผนังนะครับ ไว้วางของได้ครับ หรือจะวางพวกตะเกียง Coleman ก็ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ดัดแปลงเอาครับ มันหน้ากว้างพอดีเลยครับสำหรับวางตะเกียง Coleman ได้นี่ครับ ชั้นวางของจาก IKEA นะครับ เอาไว้วางตะเกียงได้พอดีเลย โอเคครับ ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ